สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ The Grand Sock ขายส่งถุงเท้าราคาโรงงานนะคะ พาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาพบกับร้านขายส่งถุงเท้านะคะ วันนี้ถุงเท้านักเรียนนะคะ เยอะมากนะคะ ถุงเท้านักเรียนมีทุกแบบทุกไซส์เลยนะคะ ราคานะคะ เริ่มต้นที่โหลละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ทุกไซส์เลย เป็นถุงเท้าความขนาดความยาวประมาณข้อเท้านะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ สามถึงห้า ขวบนะคะ แล้วก็ สี่ถึงหก ขวบนะคะ แล้วก็มี ห้าถึงเจ็ด ขวบ เจ็ดถึงเก้า ขวบ และ free size นะคะ ไซส์ก็จะประมาณสำหรับเด็กตั้งแต่อนุบาลไปจนถึงเด็กมัธยมนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นที่ไม่มีกันลื่นนะคะ ราคานะคะวันนี้เราไม่ได้มาแจ้งแค่บอกว่ามีถุงเท้านักเรียนราคาโหลละร้อยเท่านั้นนะคะ แต่เราจะมาแจ้งโปรโมชั่นดีๆนะคะ ที่ทาง The Grand Sock นำเสนอให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ The Grand Sock ขายส่งถุงเท้าราคาโรงงานมาทั้งทีนะคะ จะต้องมีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอแน่นอนนะคะ ไซส์ สามถึงห้า ขวบนะคะ โหลละ หนึ่งร้อย บาททุกไซส์เลยนะคะ ตั้งแต่ สามถึงห้า ขวบขึ้นไป แต่ท่านใดที่นะคะ ซื้อตั้งแต่ หนึ่งร้อย โหลขึ้นไปนะคะ The Grand Sock จัดโปรโมชั่นให้พิเศษเลยนะคะ สามถึงห้า ขวบฟังกันดีๆนะคะ สามถึงห้า ขวบ จากโหลละ หนึ่งร้อย บาทตอนนี้นะคะ ถ้าครบ หนึ่งร้อย โหลนะคะ ลดเหลือโหลละ แปดสิบ บาทนะคะ แปดสิบ บาทเท่านั้น และไซส์ สี่ถึงหก ขวบนะคะ ลดเหลือโหลละ แปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ จากโหลละ หนึ่งร้อย นะคะ ต่อมานะคะ ขนาด ห้าถึงเจ็ด ขวบนะคะ ห้าถึงเจ็ด ขวบ ลดราคาจากโหลละ หนึ่งร้อย เหลือเพียงโหลละ แปดสิบห้า บาทเท่านั้น และต่อมานะคะ ขนาด free size และขนาด เจ็ดถึงเก้า ขวบนะคะ ลดเหลือโหลละ เก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ยังไม่พอนะคะ ลูกค้าสามารถคละแบบคละลายคละแบบคละสีนะคะ ขอโทษค่ะ คละสีคือสีน้ำตาลนะคะ ก็เอามาคละมารวมกันได้ mix ได้เลยนะคะ ให้ครบ หนึ่งร้อย โหลนะคะ ลูกค้าจะได้ส่วนลดตามที่แจ้งไปเมื่อสักครู่เลยนะคะ แล้วก็ตัวในส่วนของถุงเท้ากันลื่นนะคะ ถุงเท้านักเรียนกันลื่นแบบนี้นะคะ ทางร้าน The Grand Sock นะคะ ขายราคาเริ่มต้นที่โหลละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็ขยับราคาขึ้นไซส์ละ สิบ บาท จนถึงราคาสูงสุดอยู่ที่โหลละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นของอ่าตัวแบบมีกันลื่นนะคะะเดี๋ยวให้ดูเนื้อผ้ากันใกล้ๆนะคะ กันลื่นตัวนี้นะคะ ก็คือพิมพ์ลายการ์ตูนลงไปที่ฝ่าเท้านะคะ ตรงส่วนที่เป็นพื้นสีเทานะคะ ตัวนี้ราคาโหลละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แล้วก็เพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ ตามไซส์เลย แล้วก็สิ้นสุดที่ขนาด free size คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เหมานะคะตัวนี้นะคะ หนึ่งร้อย โหลขึ้นไปจัดโปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียงโหลละ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาททุกไซส์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์ สามถึงห้า สี่ถึงหก ห้าถึงเจ็ด หรือ เจ็ดถึงเก้า ขวบ หรือ free size รับไปเลยโหลละ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ เรทนี้นะคะลูกค้าสามารถเอามา mix รวมกับ หนึ่งร้อยโหลกับตัวนี้ก็ได้นะคะ กับถุงเท้านักเรียนที่เป็นแบบไม่กันลื่นก็ได้นะคะ เผื่อลูกค้าท่านใดที่อยากจะ ให้ร้านมีความหลากหลายหน่อยนะคะ ก็คือถุงเท้านักเรียนให้มีครบหลากหลายทั้งกันลื่นไม่กันลื่นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ สีน้ำตาลก็มีนะคะ รวมมาได้เลยนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของแจ้งโปรโมชั่นในส่วนของ ถุงเท้านักเรียนที่เป็นงานเหมายกกระสอบนะคะ ถุงเท้านักเรียนงานเหมายกกระสอบตัวนี้นะคะ มีสีน้ำตาล สีขาวพื้นเทานะคะ ยกกระสอบ สิบห้า กิโลนะคะ ตัวนี้เป็นงานเกรด B ลูกค้าต้องนำไปคัดจับคู่เองนะคะ อยู่ที่กระสอบละ สองพันสองร้อย บาทนะคะ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับท่านใดที่ซื้อ ห้า กระสอบขึ้นไปลดเหลือกระสอบละ สองพัน บาทเท่านั้นนะคะ สองพัน บาทนะคะ ถุงเท้าหนึ่งกระสอบจะเอาไปจับคู่แล้วจะได้ประมาณ ห้าร้อย คู่นะคะ อยู่ประมาณนี้นะคะ สี่ร้อยถึงห้าร้อย คู่ย้ำกันอีกครั้งนะคะ เป็นจำนวนการคาดการประมาณนะคะ ไม่ใช่จำนวนที่เป๊ะๆมาจากโรงงาน เพราะว่าโรงงานเขาใช้วิธีการชั่งกิโล เพราะฉะนั้นจำนวนมันก็จะมีการคลาดเคลื่อนไปตามความหนาบางของถุงเท้าและไซส์ถุงเท้าที่คละมาในนี้ เพราะว่าไซส์เนี่ยเขาจะไม่ระบุมาว่ามีไซส์อะไรบ้างนะคะ แต่โดยทั่วไปแล้วก็จะ mix มาหลากหลายไซส์นะคะ ส่วนเนื้อผ้าก็คือคล้ายๆกับเกรด A เลย เพียงแต่ว่าเป็นเกรด B ของงานเวลาผลิตเกรด A ก็จะมีเกรด B หลุดออกมา ซึ่งไม่ผ่าน คิว ซี ไม่ได้มาตรฐานเล็กๆน้อยๆ ทางงานของร้าน Soxy เขาก็จะตัดออกมาเป็นงานเหมาชั่งกิโลนะคะ ท่านใดที่สนใจสินค้าราคาถูก สินค้าราคาประหยัด และก็คุณภาพดี คุณภาพเน้นๆ ก็ทักกันเข้ามาได้ที่เพจ The Grand Sock นะคะ ขายส่งถุงเท้าราคาโรงงานนะคะ ทางร้านของเราจัดจำหน่ายถุงเท้ามากมายหลากหลายสไตล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงเท้าทำงาน ถุงเท้านักเรียนนะคะ ถุงเท้าสีดำ ถุงเท้าสีขาวพวกนี้นะคะ ข้อสั้นข้อยาวนะคะ ที่ร้าน The Grand Sock มีให้เลือกมากมายหลากหลายเลยนะคะ เริ่มต้นที่โหลละ หกสิบ บาทกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายน่ารักนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเพจกันเข้ามาได้ที่ The Grand Sock ขายส่งถุงเท้าราคาโรงงาน รามคำแหง สอง ซอย แปด เขตประเวศนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ห้า เก้า เก้า ศูนย์ แปด สาม สอง ศูนย์ แปด หก ห้า เก้า เก้า ศูนย์ แปด สาม สอง รามคำแหง สอง ซอย แปด เขตประเวศนะคะ เปิดบริการ สิบ โมงถึง สี่ ทุ่มทุกวันนะคะ ท่านใดสนใจรับถุงเท้าไปขายนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการยินดีให้คำแนะนำปรึกษานะคะ สวัสดีค่ะ